การขับเคลื่อนเมืองอัจฉริยะ Smart City นะคะ ซึ่งจะร่วมลงนามโดยท่านนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์
ไปบ่ลาไปหาเลาะเมืองกาฬสินธุ์ไปยืนถิ่นน้ำดำแดนไดโนเสาร์กระรับหลวงพ่อองค์ดำเย็นชุ่มช่ำหลอมรวมดวงใจ ใจคนเสียงโปงลางเสน่ห์ต้องมนต์ภาพแปลว่า ไปบ่ลาไปหาเลาะเมืองกาฬสินธุ์ หักน้อหักหักกาฬสินธุ์งามบ่สิ้น กาฬสินธุ์งามบ่สิ้นน้ำใจคน เสียงโปงลางบ่เสื่อมคลาย
สู้เด้ออีพ่อ สู้เด้ออีแม่ สู้เด้อพวกเขาอย่าให้ลูกเต้าเขามายากนำ มองกันไกลเห็นความสำคัญ สัญญาว่าบ่ทิ้งกัน ให้ยืนยาวมัน ใจเกินร้อย ยิ้มปลดปล่อยความชรา สู้เด้ออีแม่ สู้เด้อพวกเขาอย่าให้อสมรพสตท้องถิ่น
ขับเคลื่อนทั้งสามด้านด้วยกันไม่ว่าจะเป็นด้านสังคม เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งวันนี้ ร่วมนะคะลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันกับโครงการนวัตกรรมพัฒนาเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City ค่ะเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์สู่เมือง Smart City ค่ะ มหาวิทยาลัยนเรศวร
โอเคครับ สุดท้ายครับ นับหนึ่งสองสาม
อนาคตต่อไปจะเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะมีอีกหนึ่ง
สิพากันโฮแซวซ้ำใดให้ฟังไป บ้านบ่เหลืองเมืองบ่ไข่อีสานเฮามีแต่มวลโหมตุ้มพี่ตุ้มน้อง มารับรองมวลยิ่งสั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย อีสานแดนไกล จิตราบสูงเฟื่องฟุ้งไปด้วยน้ำใจ แต่ละเสียงแคนแน่นแต่ดีแท้บ่เปลี่ยนแต่นี้ บ่ได้บุญตันดำนี้ฮอดแต่สีแห่บุญกันร้อน ฝนบ่ตกก็ให้ใจ ฟ้าร้องตามฤดูกาลเห็นควันเมฆไหลชาวนาชื่นใจหวานกล้า
พระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ขออีกครั้งนะครับนับหนึ่งสองสาม
การประกวดดนตรีพื้น
โอเคครับมองกล้องครับ นับหนึ่งสองสามครับ
เราขออนุญาตเรียนเชิญนะคะในส่วนของ หอกระจายข่าวนะคะชุมชนเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะคะบันทึกภาพร่วมกับท่านแขกผู้มีเกียรติค่ะ สู่ในส่วนของการแถลง
นะคะก่อนอื่นเลยองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นการเติมเต็มในเรื่องของการส่งเสริมเรื่องศักยภาพหรือสนับสนุนในกิจกรรมต่างๆขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหนึ่งร้อยห้า ยกจารุวัฒน์บุญเพิ่มเนี่ย วิสัยทัศน์จนถึงมาเป็นเมืองอุดมสุขเนี่ยท่านก็มีแนวทางการทำงานค่อนข้างที่ครอบคลุมนะคะ
แห่ประกวดประชันกัน แห่เทียนเข้าพรรษาเขาก็จะจัดเทียนแต่ละวัดคุ้มวัดเขาก็จะมาแข่งขันกัน แล้ว ทางเทศบาลก็เห็นว่าเออลูกพี่ใหญ่น่าจะสนับสนุน
ท่าน ท่านไข่มุกที่กรุณาให้โอกาสในตัวนี้สมาร์ทโฟนก็เริ่มต้นมาจาก ทางรุ่นพี่รุ่นพี่
เสาอัจฉริยะ ซึ่งจริงๆแล้วต้องต้องบอกว่าเสาอัจฉริยะเนี่ยไม่ได้มีแค่ว่าการมอนิเตอร์ คนในเมือง แต่จริงๆแล้วมันสามารถส่งต่อข้อมูล ไปถึงยังตำรวจ หน้าของกล้องอยู่แล้ว แต่หมายถึงว่าในมหาวิทยาลัยเราเองเนี่ย
หรือเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างชาญฉลาดผู้ว่าประกาศตุ้มทุกคนต้องทำร่วมกันห้ามเผา เอาเอาประเด็นนี้ก่อนนะครับเอาประเด็นนี้ก่อนห้ามเผาเพราะ season นี้เป็น season ของการเผานะครับถ้าหยุดเผาได้จังหวัดกาฬสินธุ์จะลด พี เอ็ม สองจุดห้า ลงได้เยอะมากเราจะไม่ได้กินอันดับที่ห้าอีกต่อไปเพราะเพราะอันนี้มันเป็นลำดับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมัน
E E H
คนที่ present ขยับ ขยับคน present ออกมา
ดังๆ How old are you?
I am four years old.
What class? What class are you in?
I'm in M E V P two La one.
Very good. What is the name?
Can we? Oh, pot.
Can you read?
Yes, I can. What school?
Where do you live?
R จ้า W A zero I have
ตอนเช้ามีสี่แต่ตอนบ่ายมีอีกหนึ่ง ที่ไอ้หนึ่งเนี้ยก็คือเมื่อวานก็ไม่ได้มา ติดภารกิจก็เลยมาก็ให้วันนี้ ไปเนี่ยก็